โย สวัสดีครับเพื่อนๆ เดินทางแต่เช้าเลย กำลังไปที่จุดนัดหมายก่อนที่จะเข้างานครับ ตอนนี้ก็8โมงแล้ว ก็เป็นคนนัดเองด้วยนะว่า เจอกัน8โมง แล้วก็ดูตามสถานการณ์ว่าเราจะออกไปกันเลยกี่โมง เพราะว่า หน้างานวันนี้รถน่าจะติดมากครับ เพราะว่าน่าจะแบบ ขึ้นไปพร้อมกันหมดอะไรอย่างเงี้ย ก็ต่อแถวเรียงหนึ่งเข้าไปกัน นี่ก็ กำลังออกจากสุพรรณครับ คิดว่าน่าจะเดินทางประมาณชั่วโมงกว่าๆหน่อยๆ ถ้ารถไม่ติดนะฮะ ขับไปแบบ เลื่อยมั่งซัดมั่ง แต่ว่าก็ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่อะเพราะว่า เดี๋ยว ขับก็ยังแหยงๆอยู่ <laughs> กลัวแอบกลัวๆอยู่เวลาที่ซัด ไป วันนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าในงานจะเป็นไงบ้าง แต่รถเยอะแน่นอนครับ วันนี้เป็นงานที่รอคอยกันมา เพราะว่าเลื่อนกันมาหลายครั้งมาก เพราะว่า มีเรื่องโควิดเข้ามาครับ ตอนนี้อยู่ในบริเวณกรุงเทพแล้วครับ ก็นัดเพื่อนมา8โมง น่าจะถึงประมาณ9โมงกว่าๆ เมื่อกี้มองกระจกหลังแอบเห็นเจ้าถิ่นนะ ตากลมแดง เจ้าเบส เจ้าเบส หลังจากขับเหงาๆมาเป็นชั่วโมงแล้ว ถึงแล้ว ตอนนี้เท่าที่เห็นก็มากัน 1 2 3 5 คันแล้วนะฮะ ตอนขับมาก็ เห็นรถซิ่งปะปลาย น่าจะงานเดียวกันหมด ไปเดี๋ยวเราลงไปทักเพื่อนๆกันก่อน สวัสดีครับ นี่ มากันทำไมแต่เช้าครับเนี่ย มากันทำไมแต่เช้าครับเนี่ย เดี๋ยวเราฝากท้องกับเบอร์เกอร์คิงไปก่อนนะเพราะว่าไม่ได้กินอะไรมาเลยจากบ้านกินกาแฟมาแก้วเดียว กินเลยดีโจ๊กแล้วกัน หลังๆยังไม่มานะแต่ว่าตอนนี้มาเกือบครบแล้ว
ไปอุณหภูมิหน่อยค่ะวัคซีนกี่เข็มแล้วคะ
ครับ 3แล้วครับ
โอเค ไปเลยค่ะซ้ายมือค่ะพี่
ตอนนี้เรากำลังจะเลี้ยวเข้าตึกแล้วเมื่อกี้ก็หลงกันนิดนึงไม่เคยวิ่งแถวนี้เลย แต่ว่ารถไม่ติดหน้างานอย่างที่คิดนะถือว่าวันนี้เขาบริหารการจัดการค่อนข้างโอเคครับ เพราะว่างานที่ผ่านๆมาบางทีมันแบบ มันติดกันยาวมากเลยฮะแล้วรถส่วนใหญ่งานรถซิ่งเนี่ยคือรถซิ่งอ่ะจะจอดอยู่กับที่นานๆไม่ค่อยได้อยู่แล้วครับเพราะว่าเครื่องมันก็จะแบบ ร้อนอะไรแบบนี้แต่วันนี้โอเคฮะถือว่าผิดคาดเลย นี่เดี๋ยวเรากำลังขึ้นไป โอเคเลยฮะ ตึกก็ไม่ชันมาก รถซิ่งขึ้นได้ ถ้าไม่ได้เตรียมมา แต่ว่ารถผมนี่ จังหวะแบบ ขึ้นชันๆนี่แอบเสียวเหมือนกันนะ เพราะว่ามันมีเต้นหลังอะถ้าเกิดความเร็วไม่พอ มันก็จะกระชากกระชากนิดนึง ถึงงานเรียบร้อยครับ วิงานโอเคนะ สิ่งที่กลัวไม่เจอเลยก็คือกลัวติดหน้างานกลัวคนเยอะ คือคนเยอะตอนงานเริ่มไม่เท่าไหร่ครับ กลัวคนเยอะตอนแบบจังหวะเข้า แต่ว่าคือบางคนน่ะเขาเอารถมาจอดตั้งแต่เมื่อคืนก็มีครับ เพราะว่าอย่างRX-7 อย่างเงี้ย ผมเห็นกลุ่มทางพี่เขาเอารถมาจอด ตั้งแต่เมื่อคืนเลย อาจจะแบบก่อนหน้านี้อีก เพราะว่ารถเขาแบบ คือจะรู้กันอยู่แล้วฮะว่าเซเว่นจะค่อนข้างร้อนนะครับ ก็เลยต้องเอาเข้ามาก่อน นี่รถเราก็ทีมแรกๆเหมือนกันนะ เพราะยังไม่ค่อยมีใครมาเลย ถือว่าคิดถูก เห็นไหมผมบอกแล้วต้องมาตั้งแต่เช้าๆ ทุกคนบอกเช้าไปเปล่า เฮ้ยเสื้ออะไรวะ
เสื้อ artist แม่งทำขาย
เฮ้ย ท่าน หมูย่างผมอะหมูปิ้งอะ เอ้ยหมูปิ้งอะ เริ่มหิวแล้ว เมื่อคืนคุยกันบอกว่า เบสมันพูดขึ้นมาว่าพรุ่งนี้มีใครซื้อหมูปิ้งมาได้บ้างเพราะว่ามันมี Car and Coffee ครั้งหนึ่งถ้าเคยดูใน YouTube ผมนะ ช่องผมมันจะมีลงไว้ครั้งแรกๆเลยไอ้หลังมันซื้อหมูปิ้งมาจากบ้านพวกผมก็ได้กินกันวันนั้นแหละวันก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยรอบนี้หลังเอาหมูปิ้งมาด้วยนะ <laughs> ไหนดูดิ โอ้ โหเดี๋ยวรถซิ่งมันต้องเบอร์เกอร์คิงแมคโดนัลล์ไม่ใช่เหรอวะ <laughs> โอ้โห ทำไมใจคอพี่โหดเหี้ยมขนาดนี้
เทสอะพี่เขาทำคอขึ้นอย่างนี้เราร้อน
โอ้โห สุดจริง ขับมาเร็วๆนี่คือ ได้เลยนะจะอุ่นอะไรก็วางเลยนะ
นี่ไงหมูอะ
หมู <laughs>
หมูเย็นยาก
นี่ งานนี้หลั่งไหล ทำฝาครอบวาล์วมาใหม่แล้วหลังจาก บอกมาหลายรอบแล้ว รอบนี้ฝาครอบวาล์วใหม่ ใครจะเชื่อว่าแค่ฝาครอบวาล์วอ่ะมันทำให้เครื่องดูใหม่ขึ้นเยอะเลยนะ รถบางคันแบบ ทำแบบฝาครอบวาล์วมันเริ่มแบบโดนความร้อนนานๆแล้วมันมีอายุอะครับพอมันแบบลอกหรือมันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เครื่องดูโทรมไปเลยนะ จริงๆรายละเอียดพวกนี้แค่นิดๆหน่อยๆแต่มันก็ทำให้ห้องเครื่องสวยขึ้นครับ นี่เราไปกินข้าวกันมาฮะก็ ตอนนี้บ่าย 2แล้วก็เดี๋ยวมาเดิน ดูรถ ไปก่อน เพราะว่าช่วงกลางวันเนี่ยวิดีโอมันยังถ่ายแล้วเห็นค่อนข้างชัดครับเพราะว่าถ้าเป็นช่วง เดี๋ยวพอกลางคืนแล้วอย่างเงี้ยแสงมันจะเริ่มน้อยเดี๋ยวกลางคืนเราจะใช้เป็นภาพนิ่งเดี๋ยวไปเก็บภาพนิ่งเอา เดี๋ยวมาดูกันตอนนี้เราเดินอยู่ที่ชั้น3ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทีม คันนี้เพิ่งจะออกช่องพี่แบงค์ไป เมื่อไม่นานนี้เอง นี่ 3S SE Set Turbo เท่อะ เฟี้ยวเลย ซูปราโอ้สวยอ่ะ ใครบอกไม่หล่อตีปากเลย โอ้ สวยสวยสวย feel แบบนี้ห่างหายกันไปนานมากแล้วฮะ ขึ้นตึก ผมว่ากลางคืนอ่ะบรรยากาศมันจะดูดีกว่านี้เพราะว่ามันจะได้แบบ feel แบบรถซิ่งจริงๆนะว่าจริงๆรถซิ่งเราก็จะออกมาตอนกลางคืนกันอยู่แล้วแต่ก็ดีครับกลางวันเห็นรถชัดดี โอ้นี่เราขึ้นมาชั้น6ครับชั้น6รถจะเป็นแบบ เฟี้ยวๆเลยชั้น6รถจะแบบ ดูเอาดูเอาเราไม่พูดเยอะให้ดูเอา หลังจากเราขึ้นไปเดินครบทุกชั้นแล้วก็ขึ้นไปถึงชั้น6มาบอกได้คำเดียวว่า สุกเลยเลยรีบกลับมาชั้นตัวเองก่อนเพราะว่าชั้นผมน่าจะดีสุดละ กลับมาดูรถตัวเองก่อนเดี๋ยวเย็นๆเราค่อยกลับไปใหม่ โอ้สปอยเลอร์ของเล่นตรงยุคเลย ผมอย่าถามนะผมเกิดไม่ทันจริงๆแต่ยุคนั้นน่ะเขาทำกันอย่างนี้เลยนะ โอ้ใจรักมาก เห็นว่ารุ่นเนี้ยสภาพสมบูรณ์ขนาดเนี้ย ในบ้านเราอ่ะมีไม่กี่คันแล้วนะครับ สวยมาก ทำไมหน้าเราดูอิดโรยกันจังเลยพี่ ก็ผ่านมาได้หลายชั่วโมงแล้ว นั่งจะหลับในกันอยู่แล้ว จะไม่ไหวอยู่แล้ว คนเยอะมาก ตอนนี้ราคาโหดมากเลยนะ AE86 ด้วยความที่รถสภาพสวยก็น้อยครับ แล้วก็ตอนนี้ได้ข่าวว่าที่ญี่ปุ่นก็เริ่มเก็บแล้วนะ แล้วก็กระแสของ การ์ตูนหนัง ทำให้ลดราคาถีบขึ้นไปอีก ที่จริงอ่ะตั้งแต่ผมรู้จัก AE86 เนี่ย ก็คือแพงแล้วนะ ก็คือแบบณตอนนั้นก็รู้สึกว่าจะแตะล้านอยู่แล้วนะ เมื่อแบบเป็น10 ปีอะไรอย่างเงี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วดูสภาพดิ เขาเก็บกันแบบดู fitment ดูใกล้ๆ นะทุกเม็ด รายละเอียดคือแบบ คือเขา เนี่ยดูพวกร่องต่างๆ เป๊ะเลยนะ ยอด ขอดู EVO ใกล้ๆหน่อย แล้วจะเอาอะไรไปสู้เขาดูสิเนี่ย อันนี้น่าจะรหัสเลข6นะฮะ ขึ้นไป เนี่ยอยากได้โบออฟตัวเนี้ย อยากได้แท้แบบเนี้ย พูดไว้พูดไว้ อยากได้แบบเนี้ย อยากได้แบบเนี้ย พูดไว้พูดไว้ รอ โหดมาก เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นไรชอบรถสีเข้ม แบบสีดำๆแบบนี้ไปเลย สวยอ่ะ จบงานแล้วกลับบ้านกันโอ้โหเดินกันน่องปูดอะแต่งานค่อนข้างใหญ่ครับแล้วก็มีหลายชั้นมันก็เลยเหมือนแบบเราก็ต้องเดินเยอะหน่อย ก็รอจนรถเริ่มขยับตัวออกได้ตอนนี้ก็กลับบ้านกันแล้ว เดี๋ยวก็ขับรถกลับสุพรรณต่อ ชั่วโมงกว่าๆครับขับเรื่อยๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะทำอะไรกันต่อครับก็เหมือนเดิมเลยฝาก Subscribe ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับบ๊ายบาย